มาแล้วพี่น้องมาแล้ว พอกับลูกยาแล้วก้นกันต้อยๆแต่พี่น้อง ชุดใหม่มานะพี่น้องชุดใหม่ชุดใหม่
ตั้งใจมาเตยอย่างดีหน้าเวที เอฟ ซี ก็ตั้งตารอ ข้อสอประการแล้วหนอเตรียมตัวพบพอ
สอนชุดใหม่เพื่อนพี่น้อง สีน้ำตาล
ดาวรุ่งในวงการ จะแจกจ่ายตามเวที ไม่กี่นาทีพี่นี้จะโชว์ผลงาน หัวใจมันโดนประหารตอนเข้าไปอ่านเธอชอบตามองตา เฮ้
ฉากหาป่าพี่น้องฉากหาป่า
เปิดมาข่าวหน้าเวทีเห็นเอฟซีมันแต่ละเฮาที่สะอื้นเกินยิ้มแย่แย่แย่แค่แค่แค่จะส่งทางในคิดน้ำลายเดี๋ยวผู้เด้อเด้อสังหารอายฉันมาเมาเด้อกันน้องพี่เคยโจกสนิทไฟจีความสวย ทวงถามความยุติธรรมอยู่ในนิยายละครกับไทยสิเป็นจังใดบัดนี้น่าจะแจ้งมาในห่วงเวลาที่ลงเวที เสียเตยมวนมวนเตยมวนมวนเพื่อเจ้ามาดีมาเดินเตยหน้าเวทีเพื่อ
ปาดมางามแห้งเถอะ
เอฟ ซี ที่ตั้งตารอ
ใส่สุดใดก็งามพี่น้องเอ้ย
มันมาละมันซึกมันเศร้า
ใส่สุดใดก็คือเบิด
มันมาละมันซึกมันเศร้าจากที่เฮาสิเตยหาวดำดำเวียนมาโศกกันในว่าเช็ดน้อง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 สะเม็นหายไปทุกทีถูกขึ้นพิงปีไฟไปหลายจะกลั้นน้ำตา
สะอ่อนหลาย
ออกมา เตย เด็กหญิงหอมผู้ปกครองรออยู่หลังเวทีนะจ๊ะ เอาหานด่วนเด้อเด็กหญิงหอมเด้อ เรียนเสือหลง เยี่ยมเนี่ย ตัวทางความยุติธรรมอยู่ในนิยายละครกับไทยสิเป็นจังใดบัดนี้น่าจะแจ้งมาในห่วงเวลาที่ลงเวที สีเตยมวนมวนเตยมวนมวนเพื่อเจ้ามาดีมาเดินเต้นหน้าเวทีเพื่อ เอฟ ซี ที่ตั้งตารอ มันต่อละมันซึกมันเศร้า มันต่อละมันซึกมันเศร้าจากที่ห้องสิเตยหาวดำดำเป็นมาโศกในว่าเช็ดน้องเอ้าเช็ดน้อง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 
เชิบเชิบเชิบ สอนหลายพี่น้องสอนสุดใหม่มานาน้อย
สมิงหายไปทันทีจนขึ้นทิ้งปีไปเวลาจะกลั้นน้ำตาออกมาเตย
สุดเพชรสุดเพชรพี่น้อง ได้มาแตะเหิงพูดสิเป็นอาเพื่อนเอามาให้มือนี่ที่ใดบุนี่
ออกมา เตย
ว่าก็เห็นพี่น้อง ขึ้นไฟใส่แล้วงามหลาย
ไปอยู่จนสอดแจ้งขอเสียงได้แล้ว
เหยียบยบยบอยู่
พี่น้องเอ้ย หลังจากเสด็จพ่อไล่รจนากับสังทองออกจากนอกเวียงนอกวัง มีแต่คนกลั่นแกล้งทั้งเสด็จพ่อเอง ทั้งหงเขยเอง กลั่นแกล้งเงาะอยู่บ่เศร้า เมื่อนี้ก็คือกัน เสด็จพ่อน่ะ ให้ไปหาปลามาแข่งกันพะนะพี่น้องเอ้ย คันว่าผู้ใดบ่ได้ปลากลับเวียงกลับวังผู้นั้นสิถึงตัดคอถึงประหาร <laughs> หัวจักฤทธิ์เดชของสังทองเองซะแล้ว ฮ่าเสด็จพ่อบ่ฮู้ดอกว่าเฮามีวิชาอาคม ตอนนี้สังทองเองก็ไล่มนต์คาถา เอาปลามาไว้ทั้งหมดเนี่ย อยู่ในหนองน้ำแห่งนี้ ถ้าเกิดหงเคยมาเนี่ย <laughs> หาวิธีกลั่นแกล้งจะว่าจังไดเทพาอารักษ์เอ้ย
สิว่าอีหยังล่ะบัด
โอ้ย
เมื่อความก็มาโถเพแนวมุกนั่น เออ นั่นหมายความว่าพระองค์นี่สิเอาขึ้นพวกเคยทั้งหกมันบอกพระเจ้าค่ะ
แม่นละเนาะ แต่อยู่กับทองไปหน้าปานนี้ก็ยังตามมารังควานเฮาอยู่
แม่นอยู่พระเจ้าค่ะ
บัดนี้ละ ปลาทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่ล่ะแม่นหาแทบตาย หาใส่กับบ่ได้ หาใส่กับบ่มีเด้อปลาน่ะ
มื้อนี้ก็สิคิดฮอดบักหลาเด้พี่น้องลาสองมื้อ
มามื้อนี้ล่ะเดี๋ยวจัดการเอง ถ้าเกิดมาจัดการให้เฮานำเด้อ
มานาน้อยลาสิบ
รับด้วยแปดพระเจ้าค่ะ
อ่าสิบ
โอ้ยด้วยเก้า
แปดสิบเก้าวันที่ยี่สิบเพิ่นจั่งสิมาพี่น้อง
ไปเข้าไป
มา
มันไปจังไหนคือหายากหาซ่าพวกปลานี่
คิดฮอดลูกชายเด้บาดนี้น้อ
นำอัวมา
ลาสองมื้อพี่น้องลาสองมื้อส่ำลาสองปีพู้นล่ะ
ตามดากอัวมาจี พีเอสมันบอกว่าทางหนานี่แน่น้องหนองป่า
มาเดี๋ยว
ดีเลยดีเลย
ทางใดใจมีจะไรจ๊ะ
ทางหนาทางหนา
โอ
จี พี เอส บ้อกว่าอีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เอาพี่น้องก็เบิ่งชุดใหม่บักหลา
อ่ะตรงมาเลย
อีกสามร้อยเมตร
ไปหาปลาใส่น้อง
มื้อแรกแหกหมานบ่น้อ
จังไรกับทั่ว
ท่านแขกท่านแขก
ไม่ยัง
จี พี เอส เสื้อได้อีหลีติ
เชื่อได้เหรอเนาะ
เสื้ออะไรแล้วเนาะ จี พี เอส นี่แหละตะกี้อ้วกกระเปิก จี พี เอส นี่แหละไปหาเก๋หน่อย
โอ้ย
โว้ย
ได้เมียแล้ว
ฮะ
หาปลาก้อนท่าน
ไรกระซังดีใจอยู่น้ำเขา
หาอยากหาซากหาจังไดก็หาบ่ได้อีหลีจะได้จ้ะพวกเขาต้องตายแท้แน่นอนจะได้จ้ะ
ขากับปวดแล้วยางมาไกลโดน
เอาจังสิ มันเหลืออยู่อีกวิธีหนึ่ง
วิธีไหนล่ะ
กลับไป
ว้าย กำจะได้กับข้อขาดสุดเนาะ
โอ้ยบอกกลับทำไมเนาะย่างไปดิสี่พันกิโลแล้วมันได้เห็นหนองน้ำจักตูจักป่า
ย่างไปอีกจังหน่อยหาเทียบพ่อน้องป่า
เฮ็ดจังไหน ไป ตะบามาหาป่าอยู่อุบงไหมเนาะ
แม่นบ่ท่าน ย่างไปย่างไป
ว่าท่านได้เห็นโม่งอยู่
ย่างไปทางหน้า
มาทั้งนากับทั้งนา
ว้าย
โอ้ย
โอ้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 
โอ้ยไม่หยังเดี๋ยวนี้
ไม่เห็นติเดี๋ยวนี้
ฮะ
เนี่ย
พูดปลาเต็มหนองจะได้จ้า
โอ้ย
เออ
ว่ามันพวกงูเห่า
โชคดีแล้วโชคดีแล้ว ท่านแขกบ้านแหท่านแขก
อ้อ
พากันหาปลาแล้วพี่น้อง
แม่นแท้ๆแน่นอนอุ้ยน้องปลาปลาปลาซิวบอกบอกเลยว่า
จี พีเอสท่านเสื้อได้อีหลี
เอาหนึ่งสอง
เออ
ผู้ใดพวกท่าน ผู้ใด พวกท่านมาเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวนี้
พวกข้าพระอ้วน
เอาเอาเอา
วางแห
ฮะ
เรื่องว่าเห็นหน่อยเรื่องว่าเห็นเป็นแหเลยเห็นเป็นอย่าง
บ่เห็นเป็นหมาดำตกน้ำบ่หั่น
โอ้ย
แหติดติดแห
แล้วพวกท่านเป็นผู้ใดกันจะมาหามเข้าวางแหในหนองป่า
พวก
อย่างนี้เหรอ
เรานี่เป็นเทพาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาของหนองน้ำแห่งนี้
เทพา ฮะท่านเทพา
แมน
ท่านแขกแหติด
เดี๋ยวสูสูอย่าเฝ้าเล่นอย่าเฝ้าเล่น
ไปซอยกันเอาแหออกกัน
ท่านเทพา เขาย่องขวางลงไปแล้วงมได้ขวางท้องนะบอก
ฮะ ฮะ อันนั้นคนละเรื่อง
คือจังสี่ท่านเทพาพวกข้าพวกว่าจะเอาป่าในหนองน้ำแห่งนี้ท่านช่วยอนุญาตด้วยเถิด
เฮาอายุญาตบ่ได้ดอก
แม่
เป็นยัง
หนองน้ำแห่งนี้น่ะมันมีเจ้าของ
เมีย
งามบ่พี่น้อง
ผู้ใดกันเป็นเจ้าของน้ำแห่งนี้ท่านเทพา
คือบักหลางามบ่
ไปหรออีนี่เพิ่นจะได้จ้ะ
เดี๋ยวเราสิบอกให้
ฮะ
เบิ่งเทิงๆพูน
ใส่สุดใดก็งามพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลาย
อ๋อ คือผู้ใดวะ
ใส่สุดใดก็คือเบิดอโลด
ไปหรอ เทวลา
อ๋อท่านเทวดา
แม่
อ๋อ
เทวดาอีหลีน่ะ
นางลงก็โอ้ยอย่ากดมันขึ้นสูงเลยมันแหงหนาเปิดอยู่วะเนี่ย
เออ
เฮาคือเทวดา
โอ้
ฮะ
ที่ปกปักรักษาหนองน้ำแห่งนี้
โอ้
ได้ยินข่าวว่าพวกท่านสิมาเอาปลาในหนองสันบ่
เออ แม่งแล้วท่านเทวดา
เออ เอาเรียกไปอยู่
คือพวกข้าพระว่าทั้งเบิกในสี่ห้าหกค่อยนี่
โพดโพดโพด
สี่ห้าหกพวกนี่เป็นลูกเขยของสเล็กพ่อตาทั้งสาวง
อืม
ถ้าเกิดว่าพวกข้าพระว่าทั้งเบิกนี่ว่าได้ปากกับเมื่อแล้วก็
เออ
ต้องถึกปากข้อปากข้อปากข้อไตซี่แงแงเลยท่านเทวดา
ซอยเนี่ย
โอ้โห
เขาก็ได้ยินข่าวว่าบอกงอกสิถึงปานข้อแม่นบ่
อ๋อ
แม่นแล้วพระองค์
นั่นละพวกว่าแกงก็บักเงาะปลาปลาไว้บักขี้ไร่หลวงนั่นแหละครับ
เออ
ว่าไรว่าไรเลย
แม่นแม่นแม่น
บักอีหยังก่อฮะ
บักขี้ไร่หลวง
บักอีไล่หลวง
แม่แล้ว
ได้แม่
เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยว
ถ้าแพ้มานี่
อ่าคลิปนี้ใกล้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะพาพี่
ก็ยับเยิงเลยอย่าได้แพ้เป็นเด็ดขาด
เมื่อกี้มันก็มาขอน้องน้ำอยู่นี่ละ
น้องมาเบิ่งสุดใหม่บักหลาซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้าแล้วท่านในไหมาก่อนท่านเทวดา
งามคักนะครับพี่น้องครับงามบ่งามพี่น้องคอมเมนต์เด้อพี่น้อง
เขาว่ามันขี้ไล่เขาเลยบ่ให้มันจักตัว
ครับคอมเมนต์ให้กำลังใจบักหลาเด้อนะครับ
ท่านฉลาดมากเลย
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
เทวดาสุดยอดอีหลีจะได้จ้า
แต่พวกท่านพกเคยนี่เป็นคันดีเสียเหลือเกิน
บ